ไทยเราเนี่ยก็บอกนะบอกว่าการที่กัมพูชาเนี่ยมากักไม่ให้คนไทยเนี่ยเดินทางกลับเข้ามาเพราะตามข่าวบอกว่าฮุน เซนเนี่ยไม่ให้กลับกักอยู่ที่ปอยเปต 7,000 คนได้
ก็ลักษณะเหมือนเก็บไว้เป็นตัวประกันเชิงแบบนั้นน่ะจะคิดเป็นอื่นก็ไม่ได้แต่ล่าสุดก็ออกมาบอกแล้วนี่ว่า กักเฉพาะทางบกถ้าอยากกลับก็กลับทางอากาศพูดง่ายๆนั่งเครื่องบินกลับมาสิ
ใช่ก็บอกว่าที่เรากักเนี่ยกักเฉพาะทางบกเพื่อความปลอดภัยของสองประเทศแต่ไม่ได้ห้ามเดินทางทางอากาศแต่หลายคนบอกว่าเนี่ยใช้คนไทยเป็นตัวประกันแบบนี้สงสัยกัมพูชาจะเพลี่ยงพล้ำแล้วหรือไม่นะคะคือเรียกว่าผ่านมาหลายวันคนไทยถูกกักอยู่ที่ปอยเปตจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชาไม่สามารถข้ามพรมแดนบริเวณบ้านคลองลึกกลับมายังประเทศตัวเองได้รัฐบาลไทยก็ร้องขอผ่านทางสถานทูตตั้งแต่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาเรื่องนี้โฆษกกองทัพบกบอกว่าพฤติกรรมของกัมพูชาที่กักคนไทยเนี่ยที่ด่านปอยเปตเข้าข่ายเป็นการควบคุมตัวพลเรือนโดยมิชอบละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานโดยเฉพาะสิทธิเสรีภาพในการเดินทางกลับภูมิลำเนาของตัวเองและยังเป็นการเข้าข่ายละเมิดอนุสัญญาเจนีวาว่าด้วยการคุ้มครองพลเรือนในเวลารบหรือสงครามรวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกักกันตัวพลเรือนอาจเข้าข่ายความผิดเป็นอาชญากรสงครามตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศอีกด้วยสงสัยกลัวว่าจะเพลี่ยงพล้ำหรืออย่างไรสมเด็จฮุน เซนโพสต์ Facebook เนื้อหาร่ายยาวระบุเลยนะเมื่อวานนี้อันนี้หมายถึง 13 ธันวาคมผมได้ส่งข้อความไปยังรัฐบาลเพื่อเสนอแนะให้ระงับการเดินทางของชาวกัมพูชาและชาวไทยข้ามพรมแดนทางบกเพื่อความปลอดภัยของทั้งสองชาติอาจมีความสับสนหรือการยั่วยุจากอีกฝ่ายที่คิดว่าเราไม่ยอมให้ชาวไทยกลับประเทศผมขอชี้แจงว่าการระงับควรเป็นเฉพาะทางบกเท่านั้นเพราะมีการสู้รบและการรุกรานเกิดขึ้นตลอดแนวพรมแดนทางบกและทางทะเลบางส่วนสำหรับการเดินทางทางอากาศยังคงสามารถเดินทางได้ตามปกติเพราะไม่มีการสู้รบที่สนามบินสมเด็จฮุน เซนย้ำอีกว่าไม่ได้ห้ามการเดินทางของชาวกัมพูชาหรือคนไทยสิ่งที่เราระงับคือการเดินทางทางบกที่เป็นอันตรายต่อชีวิตผู้คนโปรดทบทวนข้อความของผมเมื่อวานนี้ด้วยโปรดอย่าใช้เจตนาดีของผมในการปกป้องชีวิตของชาวกัมพูชาและชาวไทยมาโจมตีผมแบบนี้เรื่องนี้ค่ะกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะคะไม่ได้นิ่งนอนใจเตรียมเที่ยวบินแล้วค่ะวันละ 1,000 ที่นั่งต่อวันนะคะจะรับคนไทยที่ติดค้างอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยกลับเดินทางออกจากเสียมราชกลับไทยใช้เอกสารฉุกเฉินยื่นเดินทางได้ทันทีก็สามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะประสานไปได้เลยค่ะที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญเมื่อกัมพูชาไม่อนุญาตให้คนไทยข้ามประเทศก็ทำให้กลุ่มคนไทยลักลอบข้ามแดนอย่างผิดกฎหมายบางคนก็มาผ่านทางช่องทางธรรมชาติตั้งแต่ 11 ธันวาคมถึงเมื่อวานนี้เนี่ยมีคนไทยลักลอบข้ามแดนแล้วถูกหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศร่วมกับทหารพรานที่ 12 จับกุมแล้ว100 คนได้นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ